ถนนทางเข้าอู่นะครับผม ตัวนี้เป็นต้นกระถินนะ ที่ขึ้นเยอะมากๆ นะครับผม ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่มาตัดนะครับผม เราก็เลยจัดไปเลย ตัดเองเลยนะครับผม ก็ได้เลื่อยตัดหญ้าไร้สายตัวนี้นะครับผม ใส่ใบวงเดือน ใบก็จะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับผม ใบเป็นใบสำหรับตัดหญ้าโดยเฉพาะนะ อันไม่ได้ตัดไม้ ผมเอามาตัดไม้มันก็จะเกิดการไหม้ได้นะ ก็ตัดไม่ค่อยคมนะครับผม นะ ก็ถือว่าใช้งานได้พอสมควรนะ กิ่งเล็กๆ เท่ากิ่งก้อยนิ้วก้อยเนี่ย ก็ตัดได้สบายๆ นะ ถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ก็ตัดยากนะครับผม นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แบตเตอรี่ก็หมดไปหนึ่งก้อนนะครับผม ใบตัวนี้เป็นใบแถมนะ ก็จะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ แต่ตัดหญ้าได้สบายๆ อยู่นะครับผม นี่นะ ถ้าเกิดเป็นใบที่คุณภาพดีๆ สำหรับตัดไม้โดยเฉพาะก็จะตัดเข้าดีกว่านี้ เพราะว่าเวลาตัดมันเกิดรอยไหม้เห็นไหม ที่ตอไม้นะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อนนะ